เราออกมาข้างนอกของ พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะครับ
ครับ
ครับ พอจะมาที่ศาลาตรงนี้นะครับ
ครับ
เราก็เอะใจนะครับ นี่ตัวอะไรครับ
นี่ตัวไหนครับ พี่เติ้ลหรือเปล่าครับ
คุ้นๆนะครับ
คุ้นๆเหมือนพี่เติ้ลหรือเปล่าครับ
คล้ายๆนะครับ
อ๋อคล้ายๆกันนะครับ
คล้ายๆนะครับ พูดเยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวแกจะโกรธ
<laughs>
ครับ
อันนี้
พอจะมานี่คือเกวียนนะครับเกวียนเทียมเกวียนนะครับ
ล้อเกวียนสมัย เมื่อก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นนายฮ้อยนะครับ
ไอ้ห้อย คือสมัยเมื่อก่อนนี่เขาจะใช้
แรงงานสัตว์
แรงงานแบบสัตว์เกษตรกรรม มันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ครับ ควายเหล็กครับ ไม่ใช่ควายธรรมดาควายเหล็กครับ เดี๋ยวนี้
ใช้คูโบต้า
คูโบต้า เรามาดูทางนี้ครับ มีหุ่นไล่กงไล่กาอะไรด้วย เป
ไล่กานะครับ
็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านของจริงนะครับ ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากนะครับ สิ่งมีชีวิต แบบนี้นะครับ
ใช่
เรามาดูหุ่นไล่กา เวลานกอะไรมาจับกับข้าวนะครับ
อืม
เขาก็จะเป็นตัวที่ไล่สัตว์แมลงพวกนกพวกอะไรที่ให้กินข้าวเปลือกอะไรเงี้ยครับ
อืมคือนกมันจะตกใจนึกว่าเป็นคนนะครับ
ตกใจนึกว่าเป็นคนมาเฝ้าอะไรเงี้ย
อ่า
ตัวนี้ตัวอะไรนะครับ
ควายครับ
ควาย อ๋อ
ตัวนี้หายากครับ
หายาก หายาก
บ้านใครอยู่ต่างจังหวัดหน่อย ก็คงจะเข้าใจดีนะครับ
เข้าใจดี
สำหรับคนในเมืองก็ลำบากหน่อยครับ
บ้างหน่อย
ต้องมาดูอะไรอย่างนี้นะคนในเมือง
อ๋อตอนนี้หายากหาดูได้ยากนะครับ เกวียนไม่มีแล้วครับ ตอนนี้
เปลี่ยนหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้ว ว่าไงต่อครับ
ต่อไปเราไปทางไหน
ดูบรรยากาศรอบๆของ
บรรยากาศรอบๆของ
พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีนะครับร่มรื่นนะครับ
ร่มรื่น
เย็นสบายนะครับ
เย็นสบาย
อากาศจะร้อนแค่ไหนแต่ต้นไม้เยอะ
แต่เสียดายไปหน่อย เราเดินทางมาไกลไปหน่อย
อืม
ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามเขาอะไรมาอีก
อืม
ใช้เวลานานพอสมควรพิพิธภัณฑ์เลยปิดลง
ใช่ใช่ ใช่
ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้เวลา 4:30นะครับ
4:30 เขาต้องปิดพิพิธภัณฑ์บ้านแล้ว
ใช่
แล้วก็เที่ยวชมอยู่ข้างนอกเอ๊ะผมแปลกใจตัวนี้ครับ
แล้วก็ถ่าย
ตัวนี้คืออะไรครับ
ไหนครับ
ตัวนี้ครับ คืออะไรครับ ทราบไหมครับ
เราไม่ทราบครับแล้วคนเราจะถ่ายรูปกันบ้างไหมครับ
ไอตัวนี้คือถ้าผมเดาไม่ผิดคือไอที่คล้องตรงนี้ของมันนะตรงที่คล้องคอของ
ช่วยมายืนตรงนี้กันหน่อยครับ
วัวควายนี่ครับ นี่ครับ
อ๋อหลัก
แบบนี้ไหมครับ งั้นเดี๋ยวยังไงผมขอจบรายการเพียงเท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
ครับ